สวัสดีครับ ผมจะพา on tour หน่อยนะครับ พาออกกำลังกายเดี๋ยวพาไปเอากำลังกายไปปลูกต้นไม้ แม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวช่วยกันดันนะ เอากระถังมาเดี๋ยวพ่อช่วยถือ บุญไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำโอเคไหมอ่ะพูดถึงถือกระถังไปเดี๋ยวไปนู่นก่อนจะเพิ่งวิ่ง
Hello good afternoon everyone สวัสดีแม่ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็จะพาน้องตุตะกับแม่เหมยนะคะ ออกไปเล่นข้างนอกนะคะ ออกดูดูนะคะพ่อพ่ออาหารเรียบร้อย ดูดูหนูออกมาก็ประมาณนี้เลยนะคะ จะไปไหมพ่อไปได้ไหมจะพาแม่เหมยกับน้องใบบุญไปอาบน้ำกันนะคะ ดูแม่ไปแล้วลูกแม่ไปแล้ว แม่เหมยไปก่อนแล้วแม่เหมยไปก่อนแล้วนะคะ พาไปอาบน้ำซะหน่อยนะคะ ดูนะคะ ทางมาทางมีไม่ไปไม่ไปเลยนะคะ อะไรไม่ไปไม่ยอมไป พาไปอาบน้ำกันนะคะเจ็ดวิ่งแล้ววิ่งแล้วพักกี้รอแล้วพักกี้รอแล้ว ดูนะคะจ้าวิ่งวิ่งซูจี้ไปเลยนะคะ ไอ้ไม้ถอยลูกถอย ถึงที่ถึงอ่างน้ำแล้วนะคะ นี่พา กันมาอาบน้ำนะคะคลายร้อนคลาย วันนี้ฝนตกหลายวันนะคะเขาเลยพาน้องมาล้างละ ชำระล้างร่างกายดูน้องก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้โห ดูน้องอาบน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ใบบุญอาบน้ำกันลูกแล้วแล้วแล้ว โอ๊ยชนต้นไม้ชนต้นไม้
ฮะ
ดูวิ่งไปหาแม่แล้วนะคะ วิ่งตลอดเลยนะคะออกมาได้ก็วิ่งเลยนะคะ แล้วหนูวิ่งทำไมเนี่ย โอ้ โอ้
ว้าว
ไม่หยุด วิ่งวิ่ง อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนค่ะอาบน้ำก่อนแล้วแล้วแล้วอาบน้ำก่อน วิ่งจนนะคะวิ่งมากเลยนะคะ วิ่งวิ่ง เราจะล้ม กล้องไว้ กล้องพ่อวางกล้องไว้แล้ว มามาเร็วมาเร็วลูกเร็วมาเร็วลูกแล้วแล้วมาเร็วเร็วลูกเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใครไม่เหมยเรียกนะคะ อ่ะถูถูลูกถู อย่าเพิ่งวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ลูกกล้องก็พังแล้ว สายตามน้องนะ หนูดื้อมากเลยเลยแม่จ๋าหนูอาบน้ำไม่เสร็จไม่ทันเลยนะคะหนูวิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยบรรยากาศนะคะตอนนี้ก็ร้อนอบอ้าวนะคะหลังจากฝนตกนะคะเพิ่งหยุดตกนะคะ ร้อนอบอ้าวซะเหลือเกินนะคะพาน้องมาอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ <laughs> แม่เมยดุแล้วแม่เมยดุแล้วอ่ะหนู โอ้โหมีเสียงครูด้วย เสียงครูด้วย เมยอาบน้ำก่อนเมยถู อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อน ชน ชนถัง หนูชนถัง ไอ้ลองจุกล้อ ดุกดิกดุกดิกไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ ไม่ดูให้พ่ออาบน้ำให้เลยนะคะ นี่บรรยากาศอาบน้ำให้น้องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะน้องจะดิ้นจะวิ่งนะคะ วิ่งตลอดเวลา จะไม่อยู่เฉยๆเลยนะคะ ไปไหน ดูบอมเสร็จแล้วนะคะอาบ ดูไม่รอแม่เลยนะคะไม่รอแม่เหมยเลย เตรียมตัวเลยเลยนะคะน้องอาบเสร็จแล้วพร้อมวิ่งนะคะ อาบเสร็จแล้วจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ ไปไหนลูกไปไหนพ่อไปแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนไม่ไหวแล้ว อูอูไปหาแม่เกดไปหา ไปหาแม่เกดดูแม่หมวยดูแม่หมวย อ่ะลูกอ่ะลูกแล้วแล้วแล้วลูกไปแล้วลูก
ว้าว
ไปแล้วเรียบร้อยนะคะสองแม่ลูก จะถึงแม่กาลเกตแล้วนะคะ เร็วมากเลยนะคะ ต้องรอแม่ด้วยรอแม่เหมยกัน มีการรอแม่เหมยด้วยนะคะ ไปแล้ว วิ่งตามหาพ่อ เขาเอา ที่ตรงนั้นไกลกว่าพ่อระวังรถ โอ้เอลเอลเอลอาอยู่นู่นนะคะวิ่งไม่ทันเลยนะคะ ถึงแม่กาลเกตแล้วนะคะ นี่มาถึงแม่กาลเกตดูนะคะดูแต่โอ้ดูร้อง ดูเสียงร้อง <laughs> หนูครู <laughs> เร็วมากเร็วมาก <laughs> เร็วเร็วเร็วหนูนี่สุดยอดอ้ายย่าย่าย่าสวยมากย่าสวยมาก เร็วมากเลยนะคะ
อย่า อย่ามาโวยวาย อย่ามาอย่านะ อย่ามาดื้อไปนู่นไปนู่น อย่าไปให้แม่ อย่าดื้อนะ เป็นไงบ้าง
ดูไป คิดถึงคิดถึงกันนะ
พ่อพากินกล้วย กินกล้วยไหม
<laughs> วิ่งมา
ไปใกล้ ไปกินกล้วยไหม ไปไหม ไปไม่ไป ไปไหม ไปกินกล้วยไหม ไม่สนใจ ไปกินกล้วยไหม ไปกินกล้วยไหม ไม่สนใจเมื่อยเถอะ เฮ้ยเฮ้ย นะครับ พ่อไปกินกล้วยก่อนนะ หนูอยู่นี่นะพ่อไปกินกล้วยก่อนนะไปแล้วไปแล้ว
หนูไปกินกล้วยด้วยหนูไปกินกล้วยด้วยพ่อหนูไปด้วยพ่อ ไปแล้วนะคะไปแล้วไปหาพ่อกินกล้วยแล้ว พ่อวิ่งมานี่พ่อ มาแล้วมาแล้ววิ่งตามแล้วนะคะ ดูแม่มวยได้มวยก็สูสบายอารมณ์เฉิบเลยนะคะ
ก็ไปกินอยู่ที่นู่นดีกว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
ลูกโดนโดนโดนหลอกอีกแล้วโดนหลอกอีกแล้วโดนแกล้งอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋าหนูโดนแกล้งอีกแล้ว
ดีกว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
ไม่ได้กินสักทีเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโกรธแล้วพ่อดูนะหนูโกรธแล้วหนูโมโหหิวแล้วนะพ่อนะ
โอ้ดักทางดักข้างหน้าเลยจะไปไหน โอ้ยไปที่นู่นดีกว่าเร็วเร็วเร็ว
ดูนะวิ่งตามพ่อ
จากทางไม่หมดเลยเฮ้ยถอย ถอยไปถอยอ่าให้กินนะถอย ถอยไปอ่าให้กินแล้วให้กินแล้ว
มากินด้วยกันมากินด้วยกันเร
มามามา
็ว
ให้กินแล้วให้กินแล้วโดนแล้วโดนแกล้ง
เดินเกลง
โอ้โอ้โอ้ ถอยไป ถอย ถอยไป เอานี่ดีกว่าไหมกินนี่ดีกว่ากินนี่ดีกว่า ถอยไปถอยถอยเลยถอยถอย ไปเหยียบยากกระทิ้งอ่ะถอย ถอย กินนี่ พอวิ่งอาบน้ำเสร็จก็มากินอาหาร หัวอะไร